ภาพเห็นเป็นเงาไกลๆแต่ไม่ผิดแน่หนึ่งเดียวที่มีไม้กวาดลอยได้นั่นแทม ผมอยาก รีบเพน แทมแทมอย่าเพิ่งไปแทมกลับมาก่อน แล้วแม่มดน้อยขี่ไม้กวาดนั่นก็บินหายไป และนั่นก็เป็นเรื่องที่ผ่านมานานมากแล้วตั้งแต่นั้นฉันก็ไม่เคยเจอกับแทมอีกเลยมีเพียงไม้กลองอันนี้เท่านั้นที่ฉันเก็บไว้พกติดตัวตลอดแต่ก็ไม่เคยฝึกเวทมนต์อีกเวลาไปไหนมาไหนคนมักจะทักว่าคนอะไรพกไม้กลองแค่อันเดียวไม่ครบคู่ เอาล่ะงานเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าผู้จัดการก็พิลึกนะสั่งงานตอนเย็นคนอื่นเขากลับบ้านกันหมดแล้วเราต้องอยู่ทำงานต่อจนดึกดื่นคนเดียวเนี่ย
อ่าฮ่างานเสร็จแล้วเหรอ ดึกดื่นอยู่ตามลำพังเลย ตามแผนเป๊ะๆ
อ่ะค่ะเรียบร้อยแล้วกลับบ้านก่อนนะคะหวัดดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเซ่รีบไปไหนละจ๊ะ ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว เราอยู่กันตามลำพังแล้วเนี่ย คุยกันต่อสักพักแล้วค่อยกลับก็ได้นะจริงมา อีกอย่างตอนนี้ก็ดึกแล้ว รถเมล์รถมอไซค์รถไฟ เครื่องบินก็ปิดหมดแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ผมไปส่งเอง หรือจะไปพักที่บ้านผมก็ได้นะผมโสด เมียไปหาแม่ยายที่ต่างจังหวัดน่ะ
เลอะเทอะแล้วค่ะปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถึงจะเลอะเทอะ แต่หัวใจของผมก็แปดเปื้อนไปด้วยความพิศวาสที่มีให้ต่อน้องนาง ไม่ต้องอายนะจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้สองร้อยแต่วันนี้ขอมัดจำด้วยจูบสักหนึ่งฟอด มามาหนีไปไหนไม่ได้หรอก ทั้งตึกก็มีแค่เราแค่สองคนเท่านั้นล่ะ ฮ่า
แต่ผู้จัดการหื่นกามทำท่าจะเข้ามาจู่โจมฉันด้วยความตกใจฉันหยิบไม้กลองคู่ใจขึ้นมาร่ายคาถา อาบูดาบีโชเชโกสมาโนยาจากากิยาโด รา
<laughs> เธอนี่มันเพี้ยนจริงๆอ้อไอ้ไม้กลองอันเดียวที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาเนี่ยเอาไว้เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนั้นเหรอแม่อย่างฮาเลยนะหนูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมตัวฉันถึงได้ลอยเท้งเต้งแบบนี้ล่ะเฮ้ยนี่นี่เธอเธอเธอว้า นั่นคืออะไรนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เวทมนต์ของฉันมันได้ผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแต่มันก็ไม่น่าจะมีอานุภาพขนาดนี้เลยนี่นาแปลกๆ และแล้วนั่นผู้จัดการมองออกไปข้างนอกหน้าต่างทำไมน่ะ ฉันหันไปมองตามสายตาของผู้จัดการแล้วฉันก็พบ แทม ฉันอุทานออกมาเสียงดัง ไม่ผิดแน่ๆ ถึงหน้าตาจะเปลี่ยนไปเยอะ แต่ฉันก็ยังจำเธอได้ เธอคือแทมเพื่อนของฉันอย่างแน่นอน และอีกอย่างแม่มดแบบนี้ไม่น่าจะหาได้ง่ายๆหรอก
เอ้ยปล่อยฉันไอ้หนังแม่มดกับลูกสมุนสินะปล่อยฉัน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 กลัวแล้ว
ผู้จัดการตกใจกลัวแล้วก็สลบไป สมน้ำหน้า นี่นะ ขอกระทืบซ้ำสักหนึ่งดอกค่ะเฮ้ยแทมเธอจริงๆด้วยมาได้ไง ฉันดีใจมากเลย อืม ก็เพราะว่าเธอใช้ไม้กลองของฉันยังไงล่ะ ฉันถึงได้รู้น่ะ แล้วก็อยู่แถวนี้พอดีด้วย สุดยอด ฉันคิดถึงเธอมากเลย เราไปหาที่คุยกันต่อเถอะนะ ไม่ได้หรอก ฉันขี่ไม้กวาดแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนมาเห็นต้องเพ่นก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ เธอน่ะ รู้วิธีเรียกฉันแล้วนี่ บาย เออเออบาย แล้วแทมก็ได้ขี่ไม้กวาดบินจากไป หายไปในความมืดมิด ตรงคอนเซปต์แม่มดเป๊ะ หลังจากนั้นฉันก็เริ่มมีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง กลับมาฝึกใช้เวทมนต์ ส่วนแต่ผู้จัดการหัวงูนั่นก็ไม่กล้ามายุ่งกับฉันอีกเลย แต่ฉันก็วางแผนไว้แล้วล่ะ ว่าจะทำงานที่นี่อีกไม่นานหรอก เฮ้ยทำไมไฟแดงมันนานจังอะแถวนี้ก็ไม่มีรถสักหน่อยอะจะให้จอดรอวัวมาตัดหน้าหรือไงนะ แทมจัดการหน่อยสิ ดูดีๆก่อนนะ มีคนอื่นอยู่หรือเปล่าอะไม่มีไม่มี โอ้มาล็อกก๊อกแก๊กด็อกแดกด็อกแดก เจ๋งไปต่อแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ ตอนนี้ฉันออกมาท่องเที่ยวผจญภัยกับแทมแล้ว แต่จะให้ขี่ไม้กวาดไปไหนมาไหนก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะเดี๋ยวคนเห็นเอานะอ้อและอีกอย่างฉันก็ขี่ไม้กวาดไม่เป็นด้วย <laughs> ก็เลยมาแว้นมอไซค์แทนเนี่ยแหละ ถึงฉันจะเป็นเวทมนต์แค่นิดหน่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นแล้วก็สบายมาก เราเลยกลายเป็นคู่หูที่เข้ากันได้พอดีเป๊ะ นี่มันดีกว่าสมัยเรียนซะอีกนะเนี่ย เราสองคนกลับมาร่วมวงกันอีกรอบ หลังจากตอนมัธยม เล่นดนตรีเปิดหมวกตามที่ต่างๆ โชคดีที่ทักษะทางด้านดนตรีของฉันยังพอหลงเหลืออยู่บ้างอะนะ
ตอนอยู่ออฟฟิศฉันจะเอาคืนก็ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องจะแดงหาว่าฉันเป็นเฒ่าหัวงูแต่ตอนนี้ยายนี่ลาออกมาแล้วถึงเวลาจะแก้แค้น ส่วนคนที่ตีกลองนั่นก็คือยายแม่มดสินะยายนี่น่ากลัวแต่ เคล็ดลับเวทมนต์น่าจะอยู่ที่ไม้กลองนั่นแบบว่าฉันก็ดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาหลายภาคแม่มดไร้คาถาก็ไม่มีพิษสงละเซ่ <laughs>
ก่อนหน้านี้เราสองคนได้ไปพบกับผู้ดูแลแม่มดประจำเขตนี้ ด้วยวัตถุประสงค์เพื่ออัปเกรดฉันให้เป็นแม่มดแบบแทมด้วยอีกคน
หืออยากจะเป็นแม่มดเรียนรู้เวทมนต์อะไรมาบ้างล่ะ
ก็ก็เสกดินสอให้ลอยได้ค่ะ หลังจากนั้นผู้คุมกฎก็สอบถามประวัติฉันแล้วก็บอกว่า
เฮ้อเห็นหน้าก็รู้แล้วไร้เชื้อสายความสามารถก็กิ๊กก๊อก ถึงจะพยายามยังไงแต่ก็ให้ผ่านไม่ได้หรอกนะแล้วอีกอย่างเธอสองคนน่ะก็ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ ยกเว้นว่า
ยยกเว้นว่าอะไรเหรอคะ
มีให้เลือกสองข้อ ข้อที่หนึ่งฉันจะถอนความสามารถทั้งหมดของแทมออกให้เป็นคนธรรมดา แล้วเธอสองคนจะไปทำอะไรที่ไหนก็ไป ข้อที่สองฉันจะให้ความสามารถความเป็นแม่มดแก่เธอ แต่เธอจะต้องอยู่ในสถานะสัตว์เลี้ยงของแม่มดเท่านั้น
หาสัตว์เลี้ยงจะไหวเหรอไม่เอาด้วยหรอกค่ะ
แหมเป็นแมวแบบฉันมันไม่ดีตรงไหนล่ะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเราสองคนก็เลยมาตระเวนเล่นดนตรีเปิดหมวกกันอย่างนี้เนี่ยแหละ จริงๆแล้วการใช้ชีวิตแบบปกติมันก็ดีเหมือนกันนะ และแทมเองก็ชอบที่จะเป็นแบบนี้ด้วย เอาล่ะไปที่อื่นต่อดีกว่าออกเดินทาง Let's go
<laughs> สบโอกาส การแก้แค้นของหนุ่มผมบางมาถึงแล้ว น้อยบังอาจทำให้ฉันฉี่แตกอย่างนั้นล่ะ แบบนี้ต้องประกบแล้วก็โฉบเบียดให้กลิ้งโคโล่หงายปางงาง แล้วก็ให้มันล้มแปงแงงไปเลย
เอ๊ะ
ว่าไงจ๊ะแหมมือไม่ว่างใช่ไหมล่ะ ดูซิจะใช้เวทมนต์ได้ยังไง
เวรกรรมผู้จัดการท่าหัวงูมาได้ยังไงเนี่ยแทมจัดการเลย ไม่ไหวหรอกตอนนี้ฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้อะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีเลยงั้นเตรียมตัวไปลงข้างทางได้ฉันจะทำความดีปกป้องโลกใบนี้จากแม่มดอย่างพวกเธอเองเอาละหนึ่งสองสาม
ช่วยไม่ได้
ไอ้มาเหมียวมายังไง
เมียวแต่ก็มีผู้ช่วยสัตว์เลี้ยงแมวเหมียวอย่างฉันอยู่เจอท่าไม้ตายข่วนหน้าปิดตาให้มืดตึบนี่แน่
ไอ้แปลงร่างเป็นแมวได้ด้วยล่ะแมวปีศาจ เกือบตายฉันมาไม่นึกว่าอีกคนนึงเป็นแม่มด และอีกคนจะแปลงร่างเป็นแมวได้น่ากลัวชะมัดลาลาลาก่อนลา
จะไปไหนน่ะ ตะเกียคาถาอยู่ในกระเป๋าเป้ ฉันก็เลยใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่ตอนนี้หยิบออกมาแล้วมีสองอันด้วย ครบคู่แบบจัดเต็มไปเลย แปลงร่างเป็นแมวเนี่ยมันเหนื่อยนะ แบบนี้ต้องเอาคืนให้คุ้มซะหน่อยแล้ว
ผมผิดไปแล้วครับ
ก็แบบนี้แหละ สรุปว่าฉันเลือกที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มดก็คือแมวเหมียว เพื่อที่จะได้เป็นผู้ช่วยของแทมได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเหมือนอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เพราะมันทำให้ฉันได้เข้าร่วมสมาพันธ์แม่มด และได้อยู่กับแทมตลอดไป เมียว ถ้าชอบเรื่องของพวกเราแล้วก็เม้นบอกกันด้วยนะ จะได้มีตอนต่อไปออกมายังไงล่ะ แม่มดน้อยซอลลาทีโด วันนี้ไปก่อนจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า